เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เล่นเกม Clash of Clans ทุกท่านกันด้วยนะครับ เราก็มาเจอกันเป็นประจำกันแบบนี้อีกเช่นเคยครับ ก็สำหรับในวันนี้ครับ ก็จะเป็นคลิปของการรีวิวแบบบ้าน สิบสี่ ครับ ก็ในแบบบ้านหลังนี้ครับ ผมก็จะเอาตัวบ้านครับ มาไว้ที่มุมตรงนี้ แล้วก็มีเครื่องเป่าลมครับ คอยคุ้มกัน ก็สำหรับเป่าทหารสายอากาศ แล้วก็เรือเหาะรบครับ แล้วก็มีป้อม X-Bow ครับ คุ้มกันรอบๆเลย แล้วก็มีปราสาทแคนกับป้อมภูครับ คุ้มกันบ้านอีกที ใกล้ๆบ้านก็มีกระตอมช่างก่อสร้างครับ คอยซ่อมแซมบ้าน เถิบมาหน่อยครับ ก็จะมี Royal Champion กับ Queen ครับ คอยคุ้มกันบ้านรอบๆครับ เถิบมาตรงนี้ครับ ก็จะมีเครื่องยิงหินครับ แล้วก็เสาลาวาเส้นเดียวครับ กันเรือเหาะรบรวมถึงทหารสายอากาศครับ ที่จะมาเจาะบ้านครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีกระตอมช่างก่อสร้างด้วยครับ เอาไว้ซ่อมป้อมรอบๆครับ รวมถึงปืนของนกข้างบนด้วยครับ ครับ ตรงกลางนี้ก็จะมีปืนของนกนะครับ ใกล้ๆกับปืนของนกก็จะมีกระตอมช่างก่อสร้างครับ คอยซ่อมปืนของนกอีกทีครับ และรอบๆปืนของนกก็จะมีป้อมพ่อมดครับ แล้วก็ป้อมภูคุ้มกันรอบๆเลย เถิบขึ้นไปหน่อยก็มี Warden ครับ คุ้มกันรวมถึงป้อมธนูครับ วางไว้รอบๆเลย ก็ค่อนข้างจะครอบคลุมดีครับ ด้านขวานี่ก็มีคิงครับ คุ้มกัน เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่า แบบบ้านแบบนี้จะกันทหารได้สักแค่ไหนครับ ก็สำหรับในตาแรกนี่นะครับ เขาก็เอามาเป็นทหารสายอากาศครับ ก็เป็นมังกรไฟฟ้ากับมังกรครับ แล้วก็เรือเหาะรบมาครับ สำหรับยาก็จะเป็นยาข้างยาแช่ยาโคนครับ ก็สำหรับมังกรไฟฟ้านี่ก็ค่อนข้างโหดเลยครับ เดี๋ยวดูว่าเขาจะตียังไงครับ เขาเริ่มใช้มังกรไฟฟ้าก่อนครับ แต่ก็มาเจอกับเสาไฟฟ้าเทสลาครับ เขาก็เริ่มจากการใช้มังกรไฟฟ้ากับมังกรครับ ตัดทางก่อนเลยด้าน ด้านซ้ายมือนี่ครับ เขาเริ่มส่งมังกรไฟฟ้ามาหมดเลยครับ ตามด้วยมังกรครับ เขาใช้ยาข้างเร่งทหารมังกรไปครับ ก็โยนไปหน้ากระดานครับ ตามมังกรเลย คิงตรงนี้เริ่มตัดทางแล้วครับ เขาแช่ปืนของนกครับ เขาโยนแชมเปี้ยนก็ปาหอกใส่มังกรไฟฟ้าครับ ตายไปแล้ว ตรงนี้ก็มีโครงกระดูกครับ ออกมาป่วนมังกรไฟฟ้าครับ คิงเริ่มเก็บรอบๆไปครับ มังกรไฟฟ้าตรงนี้ก็โดนป้อมเอ็กซ์โบสอยครับ รวมถึงขึ้นยิงหินยิงใส่ด้วย ตายไปแล้วครับมังกรไฟฟ้า ตรงนี้คิงก็โดนเสาลาวาแช่ไปครับ แล้วก็โดนขึ้นยิงหินยิงอีก โอ้ตายไปแล้วครับคิง บ้านยังอยู่นะครับ ดูว่าเขาจะเก็บบ้านที่เหลือยังไงครับ เขาส่งควีนกับวอร์เดนมาครับ ตรงนี้ก็มีเรือเหาะรบครับ เขาเตรียมส่งเจาะเข้าบ้านแล้วครับ แต่ก็เจอลูกโป่งครับ ร่วงซะก่อนครับเรือเหาะรบ ก็ทำให้เรือเหาะรบไม่สามารถไปถึงบ้านได้ครับ ทหารก็โดนเก็บเรียบไปครับ ตรงนี้ Warden เปิดคัมภีร์อมตะนะครับ ควีนโดนเสาระวาแช่ครับ ตายไปครับควีน เหลือ Warden นะครับ ทหารแคนเพิ่งออกมาครับ Warden ก็ตายไปครับ ก็ในตานี้เขาก็ตีผมมาได้ดาวเดียว แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ในตานี้เขาก็เอามาเป็นทหารสายอากาศครับ ก็เป็นมังกร มังกรเพลิงนรก นักขี่มังกรครับ แล้วก็เอาหมูป่ามาด้วยครับ น้ำยาก็เป็นยาข้างยาแช่ยาพิษครับ ก็ทหารชุดนี้ครับ ก็ค่อนข้างโหดเลยครับ ดูว่าเขาจะใช้ตียังไงครับ ดูแล้วเขาค่อนข้างคิดนานครับ อาจจะลำบากครับว่าจะตีบ้านยังไง เขาใช้ยาแช่ครับ แช่เครื่องเป่าลมก่อนเลยครับ จากนั้นส่งเรือเหาะรบครับ เจาะเข้ามาตรงๆเลย ร่วงก่อนครับเรือเหาะรบ ทหารแคนก็ออกมากันบ้านครับ ทหารแคนเขาก็โดนป้อมลุมยิงครับ รวมรวมทั้งทหารแคนผมด้วยครับ ตายหมดครับทหารแคนของเขา จากนั้นเขาส่งนักขี่มังกรกับโรยัลแชมเปี้ยนครับ ไปเก็บบ้านเพิ่มเติมครับ เขาใช้ยาแช่แช่ไปที่บ้านครับ โรยัลแชมเปี้ยนปาโล่ไปครับ โรยัลแชมเปี้ยนโดนลุมยิงครับ หมูป่ามาช่วยครับ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ โดนยิงตายหมดครับ ทั้งโรยัลแชมเปี้ยนทั้งหมูป่า ตรงนี้เขาปล่อยมังกรมาแล้วครับ แล้วก็นักขี่มังกรกับมังกรเพลิงนรกครับ จะตีบ้านให้แตกให้ได้เลย บ้านก็แตกไปแล้วครับ ตรงนี้เขาส่งคิงควีนวอร์เดนครับ วอร์เดนเปิดคัมภีร์อมตะครับ คิงเจาะเข้าไปได้แล้วครับ ก็เขาเข้ามาข้างในได้แล้วครับ ก็โดนป้อมลุมยิงครับ ก็ทหารทหารเขาก็ค่อยๆตายไปเรื่อยๆ คิงตายไปแล้วครับ ควีนก็โดนป้อม ปืนของนกยิงครับ ควีนเอาตัวรอดครับ ใช้ skill หายตัวครับ ควีนหันไปโจมตีปืนของนกครับ ปืนของนกพังมาแล้วครับ ควีนก็โดนลุมยิงครับ ก็ไม่รอดครับตาย ก็ในตานี้เขาค่อนข้างเริ่มมาก็ตีแป๊กแล้วครับ ก็ในตานี้เขาก็เก็บไปได้ดาวเดียว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ในตานี้เขาก็เอามังกรไฟฟ้ากับบอลลูนมาครับ ก็เป็นสูตรมังกรไฟฟ้าบอลลูน แล้วก็เอาศิลาจอมถล่มมาด้วยครับ น้ำยาเป็นยาข้างกับยาแช่ครับ ก็ดูครับว่าเขาจะใช้สูตรนี้ตีผมยังไงครับ เขาค่อนข้างคิดนานหน่อยครับ อาจจะลังเลครับที่จะเข้า เข้ามาครับ เขาใช้บอลลูนครับ มาเช็คกับดักลูกโป่งครับ มังกรไฟฟ้าโจมตีใส่ใส่คลังทรัพยากรครับ บอลลูนเช็คกับดักลูกโป่งอีกครับ เช็คเรื่อยๆครับ บอลลูน มังกรไฟฟ้าก็โดนป้อมธนูลุมยิงครับ เอาละครับ ยังไงต่อครับ อ๋อ ตรงนี้ครับ บอลลูนเช็คกับดักลูกโป่งครับ มังกรไฟฟ้าก็ตอดไปครับ ทรัพยากรผมวางเรียงกันครับ เขาก็เขาก็ใช้มังกรไฟฟ้าชิ่งได้เลยครับ ตรงนี้ครับ มังกรไฟฟ้าตอดครับ บอลลูนส่งมาหมดเลยครับ รวมถึงมังกรไฟฟ้าด้วยครับ ส่งมาหมดเลย เขาปล่อยสีดาจอมถล่มแล้วครับ ตามด้วยวอร์เดนครับ เขาส่งคิงกับควีนมาครับ แล้วก็ตามด้วยรอยัลชิคเก้นครับ สีดาจอมถล่มเข้ามานะครับ ตรงนี้ยาข้างครับ เร่งมังกรไฟฟ้าไป ควีนต่อข้างนอกครับ สีดาจอมถล่มร่วงแล้วครับ คิงมาถึงปืนของนกแล้วครับ ตรงนี้มีโครงกระดูกมาป่วนควีนครับ โรยัลชิปปิ้งเข้ามาแล้วนะครับ จะถึงบ้านได้หรือเปล่า อย่าค้างได้ไหมครับ วอร์เดนเปิดคัมภีร์อมตะ ใกล้ถึงบ้านแล้วครับ ทหารแคมากันบ้านครับ ทหารตายไปหมดเลยครับ เหลือควีนกับวอร์เดนอย่างเดียวแล้วครับ จะเก็บบ้านได้หรือเปล่า มีเนี่ยยิงยูนิคอร์นไหมครับ ควีนก็ตายไปเรียบร้อยครับ ก็ในตานี้เขาก็ตีผมได้ดาวเดียว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแบบบ้าน สิบสี่ หลังนี้ครับ ก็สำหรับแบบบ้านหลังนี้ครับ ก็เป็นแบบบ้านที่ กัน สองดาว สามดาวได้ดีเลยครับ ก็ส่วนใหญ่ครับ คนที่เข้ามาเขาค่อนข้างจะหนักใจครับ ในการจะตีบ้าน ก็ผมวางไว้ด้านล่างเนี่ยครับ ไว้มุมๆเลย มุมๆเลย ก็มันก็ค่อนข้างหนักใจจริงๆครับ ที่จะเข้ามาตี ก็ถ้าเกิดถ้าลงทหารไม่ดี ทหารก็จะมากระจุกที่บ้านครับ ก็ทำให้เราเสียทหารไปเยอะครับ ในการโจมตีบ้าน ก็เป็นบ้านที่เข้ามาโจมตียากครับ ก็ส่วนใหญ่ที่ที่จะมาตีเขาก็จะใช้ทหารสายอากาศครับมาโจมตี ก็บางคนก็ปล่อยเรือเหาะรบโจมตีเข้ามาตรงๆเลยครับ แต่ก็แป๊กครับไปไม่ถึงบ้าน ก็ตั้งแต่ใช้มาบ้านนี้ก็กันได้ค่อนข้างหนาครับ ทหารกี่ตัวก็กันได้อยู่หมดครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ จะตีได้ทั้งดาวเดียวแล้วก็สองดาวครับ ก็ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาแบบบ้านนี้ไปลองใช้ดูครับ ก็รับรองเลยว่าแบบบ้านนี้ก็โหดจริงครับ ก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบบ้านแบบนี้อีก ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวในตอนหน้าผมจะทำเป็นคลิปแบบบ้านแบบไหนอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ ก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ